กิ๋นนมก่ะ บ่กิ๋น
บ่กิ๋น บ่กิ๋น บ่กิ๋น เอ้ย จะไปเที่ยว ไปเที่ยว ไปเที่ยว ไปไหม ไปเที่ยว ไปเที่ยว
โอ๊ย
เดี๋ยวก่อน
ไปแอ่วอะ
ก่อน ไปเที่ยวปะ
อ่ะ บ่ไปแอ่ว
ไปเที่ยวนะ ไปเที่ยวข้างนอก ใส่รองเท้าปะ ฮะ แล้วรองเท้าอยู่ไหนอะ รองเท้าอะ ฮะ รองเท้าอะ รองเท้าอยู่ไหน ไปละ ยายไป ยายไปละ
ยายไปละฮะ
ยายไปแล้วนะ ยายไปแล้วนะ นะ ยายไปแล้วนะ
อ่ะ กิ๋นนมนอนดีกว่า อ่ะ อ่ะ กิ๋นนมนอนเร็ว เร็ว เร็ว กะเพรา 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 กิ๋นนมนอนเร็ว
ไปไหม
กิ๋นนมนอนเร็ว
ไปไหม ไปเที่ยวไหม
บ่สนใจ๋นม อ่ะ นม นม นม
ไปเที่ยว ไปไหม ไปไหม มาพยักหน้าไง จะไปก็พยักหน้าเร็ว อ่ะ มา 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 ทำไงก่อน ทำไงก่อน อ่ะ ยิ้มหน่อย ยิ้มหน่อย ยิ้มหวาน ยิ้มหวานดิ จะไปเที่ยว ยิ้มหวานดิ เออ ไปเที่ยวต้องยิ้มหวานดิ อื้อหือ สุดยอดแม่กะเพรา เดี๋ยว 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 ใส่รองเท้า ใส่รองเท้ากัน
อ่ะ นม นม จะไปแอ่วนี่ ฮะ จะไปแอ่ว บ่ต้องไปแล้วเนาะ
จะไปเที่ยวทำไง จะไปเที่ยวทำไง ยิ้มหวาน
ไหนยิ้มหวานก่อน
ยิ้มหวาน
ยิ้มหวาน
ยิ้มหวาน อย่าไปเที่ยว ยิ้มหวาน
เร็วเร็ว เออ
อ่ะ